สวัสดีครับนะครับได้ฤกษ์งามยามดีนะครับกับการกลับมารีวิวของรีวิวปังปัง part ห้าแล้วนะครับวันนี้ topic ก็จะเป็นค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงเนาะเดี๋ยวที่ผ่านมาก็จะอยู่กับ Apple มาตลอดนะครับผมวันนี้ก็เอ่อเรียกว่าหัวข้อก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่สนใจอยู่ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราเป็นสาวก Apple เนี่ยเรียกว่าใช้ iPhone มาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยอย่างผมก็ใช้มาตั้งแต่สาม สี่ ห้า หกแล้วเนี่ยเออถ้าเราใช้เปลี่ยนค่ายนะครับจากตัว Apple มาเป็น Samsung จะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก่อนจะมาเปลี่ยนเป็น Samsung ก็ค่อนข้าง คิดอยู่หนักคิดหนักเลยแหละว่าเฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีเหมือนเดิมล่ะเราจะทำยังไงนะครับเออแต่มันก็แปลกดีนะบางทีแบบคือนัดเจอเพื่อนสี่ห้าคนอย่างนี้ใช่ป่ะมามารวมกันบางทีแต่ก่อนเนี่ยก็จะใช้ iPhone กันทุกคนเลยนะครับเอ่อแต่ปัจจุบันนี้ก็บางทีอาจจะเจอแบบสองคนใช้หัวเว่ยสองคนใช้ซัมซุงอีกคนนึงใช้ iPhone อะไรอย่างเงี้ยก็ยังแอบแซวเพื่อนเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้ iPhone อีกเหรอวะยังมีคนใช้ iPhone อีกเหรอวะ <laughs> อันนี้แซวเล่นอันนี้แซวเล่นเออเอ่อวันนี้ก็จะมารีวิวมาให้ดูกันนะว่ารู้สึกยังไงความรู้สึกของผมเนี่ยหลังจากการที่ใช้เครื่องมือถือเครื่องหลักเนี่ยเป็นซัมซุงแล้วเนี่ยเอ่อมันจะเป็นยังไงเด่นที่สุดของเจ้าตัวซัมซุงนะก็คือดีไซน์ของมันนั่นเองก็เรียกได้ว่า สวยงามจริงๆนะครับต่างจาก iPhone ค่อนข้างเยอะเลยแหละเวลาเอามาเทียบกันนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคนละ คนละเหมือนกับคนละรุ่นไปแล้วอะเอออันนึงก็ค่อนข้างแบบ ใหญ่เนาะแล้วก็หน้าจอก็อาจจะยังเล็กอยู่หมายถึงว่าถ้าเทียบกับตัวเครื่องมันนะเนาะเทียบกับตัว Samsung ที่แบบ หน้าจอก็เกือบเกือบเต็มจอละถึงแม้อ้างเขาอ้างว่าจะเป็น Infinity Display ก็แล้วแต่แต่คิดว่ามันก็ยังเรียกใช้คำนั้นไม่ได้เนาะเพราะว่าข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นิดนึง <laughs> ก็ยังไม่ Infinity เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดีไซน์ถือว่าแบบชนะขาดลอยเลยสำหรับตัว Samsung ถ้าเทียบกับ iPhone เรามาดูกันดีกว่าว่า iPhone แปด ออกมามันจะแบบกู้หน้า iPhone คืนมาได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้ iPhone อีกเหรอวะเล่นอันนี้แซวเล่นเออโดยที่ดีไซน์ของมันเนี่ยหลายๆคนก็จะเรียกว่าเหมือนกับเป็นรีโมทมือถือเหมือนว่า เอ้ยไม่ใช่เหมือนรีโมทแอร์ดูดินะเปิดแอร์ปึ๊ดปึ๊ดเพราะมันค่อนข้างสี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งอะนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นข้อดีเพราะว่ามันจับแล้วถนัดถนัดมือมากกว่า iPhone อีกเนี่ย ถึงแม้เป็นมือผู้ชาย iPhone ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับเทียบกับตัว Samsung เนาะเอ่อหลายๆคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วสีสันของตัว Samsung เป็นยังไง ก็บอกอีกว่ามันค่อนข้างดีในระดับที่แบบว้าวอ่ะเออสีสันจี๊ดจ๊าด บางทีก็รู้สึกว่าจี๊ดจ๊าดเกินไปนะครับบางทีเราเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ความสบายตาในการมองจออ่ะบางทีรู้สึกว่ามันคุ้นเคยกับ iPhone นี่แหละ ก็เลยคิดว่า iPhone มันสบายตากว่าอันนี้มันสีสันจี๊ดจ๊าดไปนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับอันดับต่อมาเรื่องการ customize ของตัวมือถือไอไอตัว Samsung ชนะไปเลยนะครับ iPhone ทุกๆเครื่องก็เหมือนกันเวลาเปิดขึ้นมาก็มีแต่แอปเรียงกันนะครับ ตัว Samsung มาทำอะไรได้เยอะมากๆ ต้องเรียกว่าใช้ต้องซื้อมาใช้เองแล้วจะรู้ แต่โดยส่วนตัวเลยเนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือว่าเอาปฏิทินย่อๆเอามาใช้อยู่ข้างหน้าหน้าจอหลักได้เลย เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบหนึ่งวันทำอะไรค่อนข้างเยอะเออพอเอามาวางในตัวหน้าจอปุ๊บเนี่ยก็ ทุกครั้งที่เปิดมือถือขึ้นมาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้ต้องทำอะไรบ้างกี่โมง ก็เลื่อนดูในขณะที่ข้างๆก็เป็นแอปที่เราใช้บ่อยๆนี่แหละ ก็เลยดูเลยว่าเอ้ยวันนี้กี่โมงทำอะไร มันก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเราค่อนข้างมากเลย นะครับ อันดับต่อมาเป็นข้อที่ค่อนข้างเด่นของตัว Samsung ที่ทำให้เราตัดสินใจมาใช้นะก็คือตัว Always on Display นี่เองนะครับ ก็มันก็จะโชว์ตลอดเวลาว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว แบตเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากด สองครั้งไปที่ตัวนาฬิกาเนาะเราก็สามารถกดซ้ายกดขวาได้ เนี่ย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาว่า เอ๊ะ ตอนนี้ฟังเพลงอะไรอยู่ ก็กด play กด pause ได้ตรงจากหน้าหน้าจอ always on ได้เลยอะแล้วก็วันตารางวันนี้ทำอะไรบ้างก็ดูได้เหมือนกัน ซึ่ง มันก็จะแสดงอย่างนี้ตลอด ถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ในกระเป๋านะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้แหละ โดยที่เขาอ้างว่ากินแบตน้อยมากอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็ชอบในตัวฟีเจอร์นี้มากๆที่ iPhone เขาไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้ iPhone อีกเหรอวะ ต่อมานะครับคือเรื่องกล้องนะครับ ก็มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนาะ เอ่อ ที่เราเห็นเด่นๆของตัว Samsung เลยเนี่ยคือกล้องหน้านะครับ มุมภาพที่เราจะเซลฟี่กับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างกว่าเทียบกับ iPhone นะครับ แล้วก็เมื่อเราถ่ายที่แสงน้อย ผมรู้สึกว่ามัน มันถ่ายได้ดีกว่าเยอะมากเลยอะคือ iPhone ถ้าแสงน้อยคือตายไปเลย เวลาไปเที่ยวกับเพื่อน ที่ผับอย่างเงี้ย <laughs> ที่ที่แสงน้อยๆอย่างเงี้ย คือทุกคนถามหา Samsung แน่นอนเพราะว่า iPhone ถ่ายออกมาแล้วแบบมันจะน้อยค่อนข้างเยอะ แล้วก็หน้าเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัว Samsung ทำออกมาได้ค่อนข้างดีกว่า ถึงแม้ว่า ถ้าเป็นแสงกลางวันมันอาจจะแบบ ปลอมๆไปนิดนึง คือหน้ามันจะเนียนเกินไปหน่อยนึงอะถ้าเป็นกลางวันนะ ถ้ากลางคืนเนี่ยกล้องหน้า Samsung ชนะขาดนะครับ ส่วนกล้องหลังค่อนข้างที่จะไม่เห็นความแตกต่างกันมากนะสำหรับคนที่แบบ ถ่ายเพื่อลงโซเชียลทั่วไปเฉยๆนะ แต่กล้องกล้องหน้าเนี่ยก็คือโอเคเลย ให้ Samsung ชนะขาดลอย อันเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้ iPhone อีกเหรอวะเล่นอันนี้แซวเล่น หนึ่งที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะก็คือ การเชื่อมต่อ Wi-Fi อันนี้เป็นที่ผมไม่ตั้งค่าไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าคือตัว Android ถ้าเราแชร์ Hotspot เข้าคอมแล้วเนี่ย พอเราเชื่อมต่อครั้งหนึ่งปุ๊บครั้งต่อๆไปเราไม่ต้องมานั่งกด ตัว ตัว Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อมือถือระหว่างคือ พอเราเชื่อมไปปุ๊บมันก็จะเชื่อมให้อัตโนมัติ อย่างเช่น เราปิดปิดคอมปุ๊บเปิดขึ้นมาใหม่มันก็จะเชื่อมให้ทันที แต่ถ้าเป็นตัว iPhone เนี่ย เราจะต้องกด Wi-Fi แล้วก็ Connect ไปยัง iPhone ทุกครั้งที่เราต้องการเล่น อันนี้ผมเคยเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ของ Apple แล้วเขาบอกว่า ไม่มีโหมดต่ออัตโนมัติให้ หมายถึงว่าต้องมาเชื่อมทุกครั้ง หลังจากที่เราปล่อยเวลาไประยะหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะหลุดเพื่อป้องกันการกินข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกินเน็ตอะอะไรก็แล้วแต่ของตัว iPhone มันเป็นการป้องกัน ถ้า Android มันก็ดูดเน็ต แต่ด้วยความที่เราเออเราใช้ Unlimit อยู่แล้ว ก็แชร์ได้อย่างสบายใจมากกว่าสำหรับ Android นะครับหัวข้อถัดมานะครับ ผมคิดว่าคนใช้ Mac หลายๆคนคงสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเราใช้ตัว iPhone เชื่อมกับ Mac เป็นปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Android ล่ะ มันจะเชื่อมกับ Mac ได้ดีหรือเปล่า อันนี้โดยส่วนตัวแล้วบอกเลยว่ายังไม่มีข้อ ที่ทำให้รู้สึกว่า มันมันเชื่อมกันไม่ได้อะอย่างเช่นจดโน้ตอย่างเงี้ย แอปโน้ตของตัว iPhone แล้วก็แทนที่ด้วย Evernote Evernote นี่ทำอะไรได้มากกว่าโน้ตมากเลยนะ อยากจะให้ลองใช้ดูเออ มันเป็น reminder ก็ได้ หรือจดโน้ตต่างๆ ใส่รูปแชร์นู่นแชร์นี่ การจัด category ต่างๆใน Evernote ค่อนข้างทำได้ดีนะ ต้องลองใช้ดูว่าเป็นยังไง หรือว่า เอ่อการแชร์รูปบางบางคนบอกว่าเฮ้ย iPhone เราถ่ายรูปใช่ป่ะ แล้วก็อัพขึ้น iCloud ก็สามารถเปิดในเปิดดูใน Mac ได้เนาะ ตัว Android ก็บอกเลยว่าก็ใช้ Google Photo สิ เออ ถ่ายแล้วมันก็ลิงก์เหมือนกันเข้าคอมเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าใช้เป็น Google Photo แทนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่มีข้อที่ ทำให้รู้สึกว่าใช้ Mac แล้วต้องใช้ iPhone เท่านั้นอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า ตัวเองเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่ามันโอเคสำหรับการเชื่อมต่อระหว่าง Android กับตัว Mac นะครับ หัวข้อถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ช่วยเอ่อ personal assistant จากมือถือนะครับ จาก Siri เปลี่ยนมาเป็น Google Assistant หรือว่าตัว Bixby ซึ่งเป็นผู้ช่วยของไอตัว Samsung เนี่ย ตัว Bixby นี่ณปัจจุบันนี้มันยังมันยังเข้ามาแบบยังไม่ได้เต็ม steam อ่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่เท่าที่เห็นหลักๆของตัว Google Assistant นะนะ ก็คือมันทำอะไรได้มากกว่า iPhone หลายอย่าง เออ อืมอันนี้ต้องไปดู Tip and Trick search Google YouTube เข้าไปเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง คือเยอะจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือยังยังใช้ภาษาไทยไม่ได้ ถ้าเราใช้ตัว Google Assistant เนี่ยก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษกับมันนะครับ ถึงจะใช้งานได้สมประสิทธิภาพของตัว มือถือเนาะ แต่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  ข้อดีของ iPhone ก็ยังเยอะอยู่ในเกี่ยวกับความลื่นไหลของการเล่นแอปพลิเคชันหรือเล่นเกมอย่างเงี้ย เอ่อจากการมีเพื่อนบอกหลายๆคนมาบอกนะว่า ตัว Android ผ่านไปปีหนึ่งแล้วถึงจะเริ่มเริ่มเห็นฤทธิ์ของมันว่ามันแบบความหน่วงเป็นยังไง แต่ว่านี่ใช้มาสองเดือนก็เริ่มรู้สึกจริงๆ หลาย ๆ แอปก็ ก็เริ่มมีหน่วงๆบ้างแล้วแหละ แต่ว่าหน่วงๆก็ไม่ได้ ขนาด ค้างหรือ hang ไปเลยอะแต่ว่า มีแค่สะกิดเล็กๆ <laughs> อยากเปิดแอปหลายๆแอปพร้อมกันอย่างเงี้ย มันก็จะมีการค้างบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ ไม่รู้ว่าหนึ่งปีผ่านไปจะเป็นยังไงเนาะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ หรือว่าเวลาเราเล่นเกม ตอนนี้กำลังฮิต อาร์ โอ วี อยู่ add ได้ add ได้ เดี๋ยวขึ้นให้ให้บนหน้าจอ คือในขณะที่เล่นเกมเราไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดหรือกระตุกอะไรหรอก มันก็ไหลลื่นดีนั่นแหละ แต่ว่า เวลาโหลดก่อนจะเข้าเกมอย่างเงี้ย กว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้าเทียบกับตัว iPhone มันก็จะช้ากว่าประมาณ ห้าวิสิบวิได้อะคือเวลาเล่นกับเพื่อนสองคนอย่างเงี้ยเพื่อนมันเข้าเกมไปแล้วอะแต่เรายังแบบโหลดอยู่อีกประมาณห้าวิอย่างเงี้ยก็แค่ก็แค่นั้นเอง แต่ว่าตอนที่เข้าไปในเกมแล้ว เวลาจะไปสู้กับใครก็ไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดอะไร แล้วก็สีสันในการเล่นเกม ผมรู้สึกยังชินกับตัว iPhone มากกว่านะ สีมันไม่ได้จี๊ดจ๊าดอย่างที่บอกไปตอนต้นนะสี Samsung มันค่อนข้างแบบสดใสเกินไปนิดนึงอ่ะ มันไม่ค่อยเรียวอ่ะ รู้สึกว่า iPhone ยังยังสบายตามากกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งดีกว่าแถมให้ก็คือตัว notification center นะ คืออย่าง iPhone เนี่ย สมมุติเราจะเลื่อน notification ใช่ไหมก็ เลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็สามารถปรับนู่นนี่ได้เลยยกยิ่ง iOS สิบเอ็ด ที่กำลังจะเข้ามาแล้วเนี่ย การปรับ Wi-Fi การต่อ Wi-Fi การเปิดโหมดเอ่อห้ามรบกวน การทำนู่นทำนี่เพิ่มลดแสงอะไรอย่างเงี้ย คือ iPhone มันสะดวกมือกว่าปะคือเลื่อนขึ้นมาแล้วก็ปรับได้เลย ถ้าตัวไอตัว Samsung เนี่ย คือเราก็ต้องแบบ รูดจากข้างบนเนาะ รูดมาแล้วก็ ค่อยมาปรับอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ ลำบากอ่ะ คือมันจะต้อง มันไม่สามารถใช้มือเดียวได้อ่ะ ก็ต้องใช้อีกมือหนึ่งในการ รูดในการปรับนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้การปรับตัวนิดนึงจนปัจจุบันยังแบบปรับตัวไม่ค่อยได้เลยนะ โอเค พูดมาตั้งนานแล้ว สรุปว่า เอ๊ะ ควรหรือไม่ควรซื้อตัว Samsung มาใช้ดูนะครับ โดยส่วนตัวแล้วยังรู้สึกว่าซื้อเถอะนะ เราจะได้เปิดมุมมองหลาย ๆ อย่างที่ ที่ไม่เคยได้สัมผัสอ่ะ เออกับตัว Samsung อ่ะ ซึ่งมันก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนุก น่าเล่นสำหรับคนที่แบบชอบลองอะไรใหม่ ๆ นะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว iPhone ก็ลื่นไหลดี ชีวิตไม่ได้มีติดขัดอะไรแล้วก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่แบบชอบลูกเล่น อยากลองดูว่าเฮ้ย อันนี้เป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงก็ซื้อเหอะ อย่างตัวผมมาชอบเล่นอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าซื้อใช้แล้วคุ้มอ่ะนะครับ ก็ แต่ถ้า iPhone แปด ออกมาถามว่าจะซื้ออีกรอบไหม iPhone ก็ก็คิดว่าอยากจะซื้ออยู่นะ <laughs> คิดว่ารอบกันยาปีนี้เนี่ย iPhone แปด ออกมาแน่นอน ก็คงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลาย ๆ อย่าง ก็จะลองใช้ก็เราก็จะลองซื้อมาใช้อยู่ดีนะครับ ก็วันนี้ก็จบลงแล้วอย่าลืมสับตะไคร้นะครับ รีวิวปัง ๆ ด้วยนะครับ ติดตามกันได้ผ่านทาง Instagram ก็ได้นะครับ อันเดิมเลย พี เค จุดกิจพัฒน์นะ แล้วเดี๋ยวมัน เจอกันใหม่ในรีวิวปังๆ part หกนะครับ อาจจะเป็น part iPhone แปด หรือเปล่า <laughs> สุดท้ายมีทั้ง เอส แปด มีทั้ง ไอ แปด เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย